มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพื่อนสนิทแตงโมเจอกระติกไล่กลับบ้านวันเกิดเหตุ คืบหน้าล่าสุดข่าวของนักแสดงสาวแตงโมนิดา บริเวณท่าเรือพิบูลสงคราม1ใกล้สะพานพระราม7นนทบุรี หลังไปนั่งเรือชมวิวเจ้าพระยากับบรรดาเพื่อนชายหญิงอีก5คนนะคะ ในรายการคุยแซบโชว์ได้มีการเชิญเพื่อนๆของแตงโมทั้งฮิปโป ผู้จัดการอีกคนหนึ่งของแตงโม โมอามินาน้องสาวในวงการคนสนิทแล้วก็เชียร์ที่คำพร ซึ่งได้มีการพูดถึงการให้สัมภาษณ์ของกติกที่ผ่านมาค่ะ ฮิปโป จากพุดเดิ้ลเลขาพี่แอนนาโทรมาถามว่าพี่โมตกน้ำหรอ เราคิดว่าเป็น fake news ที่ดาราจะโดนกันไม่เกิน 15 นาทีพุดเดิ้ลโทรกลับมาอีกรอบปลายสายได้ยินเสียงพี่แอนนาพุดเดิ้ลบอกว่าเจ๊จริงนะ พี่กติกบอกว่าตกจริงๆ ได้ยินเสียงรู้ว่าตกที่สะพานพระราม7แม่น้ำเจ้าพระยา ความรู้สึกแรกก็คือเราร่วงอยู่ตาตุ่มเลย ใจของเราร่วงแล้ว เรารู้ว่าแม่น้ำเจ้าพระยาต่อให้ใครตกไป ทีมชาติไทยก็ตามยากมาก เพราะกระแสน้ำในช่วงกลางคืนมันเชี่ยวมากๆ พี่แอนนาบอกว่าให้รีบมาที่เกิดเหตุ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่ให้รีบมาก่อนก็รีบขับรถออกมาเลย ตามหาเกือบชั่วโมง ก็มาเจอกับโมอามีนา พอดีตอนนั้นประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้ว โมเองบอกว่ากำลังจะปิดไฟนอน กลุ่มพี่เอสุภชัย โทรมาบอกว่าพี่โมตกน้ำ เราก็บอกว่าไม่ใช่ มันอยู่ภูเก็ต เช็คไปเช็คมา มันลงรูปดีเร นี่ก็รีบโทรหาพี่ฮิปโปก่อนว่าอยู่ไหน เราก็รีบไปหาที่ท่าเรือ ทำไมวนหาทุกท่าเรือ ทำไมไม่โทรหาคุณกติก โมบอกว่าไม่รับสาย เขาไม่รับสายใครเลย ฮิปโปเองก็บอกว่าไม่รับสาย ส่วน location เราได้จากการที่นั่งดูข่าวไลฟ์สด สิ่งแรกที่เราไปก็คือเราจะไปหาพี่กติกก่อน ดูว่าเขารู้สึกยังไง เพราะเรารู้สึกว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องตกใจ ที่เป็นเพื่อนสนิทอย่างแน่นอน เจอคุณกติกไหม โมบอกว่าไม่เจอ ฮิปโปเองบอกว่าไม่เจอ เราก็เดินคุยกันมาว่าเอาไงต่อ ไม่มีใครเลย โมบอกว่ามีแต่เจ้าหน้าที่เขาเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรในแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่รู้จุดมุ่งหมาย ปกติเนี่ยเขาจะมีเส้นทางการเดินเรือ อย่างน้อยถ้าพวกคุณแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เขาจะได้รู้ว่าช่วงไหน แต่นี่เขาวนหากันทั่ว เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่มาช้าจริงไหม โมบอกว่าเจ้าหน้าที่เยอะมากๆ ฮิปโปบอกว่านักข่าวถึงแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ถึงแล้ว หนูว่าไม่ช้าเลยนะ เพราะว่าตรงนั้นหนูไปเกือบเที่ยงคืนแล้ว เมื่อถามว่าไปเจอใครที่โป๊ะเรือบ้าง โมบอกว่าไปเจอพี่เบิร์ดคนเดียว ฮิปโปถามว่าพี่เบิร์ด พี่กติกล่ะ เขาบอกไม่รู้ครับ เขาอยู่คนเดียว มันสะเทือนใจตรงที่พี่เบิร์ดถามกู้ภัยว่าพี่เจอหรือยัง พี่ทำยังไงบ้าง ซึ่งโมเองบอกว่า เบิร์ตเองบอกว่าพี่ผมขอลงเรือด้วยได้ไหม พี่ผมขอร้อง โมทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะตอนนั้น เมื่อถามว่าเจอกระติกตอนไหน โมบอกว่าไม่เจอค่ะ ส่วนฮิปโปบอกว่าหนูส่ง location ให้เพื่อนทุกคน ที่โป๊ะบางศรีเมืองตีหนึ่งกว่าๆ พี่กระติกตอบไลน์มาให้ กลุ่มทำงานของแตงโมบอกว่าไม่ใช่จุดจมน้ำ เราถามว่าแล้วแม่อยู่ไหน เขาบอกว่ากลับไปรอที่บ้าน หนูถามว่าแม่กลับไปรอที่บ้านทำไม หนูอยู่กับพี่เบิร์ต ถ้าแค่เพื่อนร่วมงานไปด้วยกันจะอยู่จนเขาหาเจอใช่ไหม โมบอกว่าโมอยู่ยันเกือบ6 โมงเช้านะคะ ฮิปโปบอกว่าหนูปูเสื่อรอนอนอยู่ข้างโป๊ะเลยค่ะ ซึ่งฮิปโปเองบอกว่าพวกหนูเองก็โดนว่านะ บอกว่าพวกหนูเป็นนักประดาน้ำหรอ ช่วยอะไรเขาได้ให้ไปรอที่บ้าน ตอนที่กระติกโทรหาน้ำเสียงเป็นยังไงบ้าง โมบอกว่าเย็นชามากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ